จุรินทร์อัดรัฐบาลโหลยโท่ยกู้เงินมาจากประชาชน บริหารแผ่นดินเหมือนเด็กเล่นขายของ จุรินทร์อัดรัฐบาลโหลยโท่ยกู้เงินมาจากประชาชน บริหารแผ่นดินเหมือนเด็กเล่นขายของเป็นไม้หลักปักขี้เลนสร้างความหวังให้ประชาชนไปวันๆวันที่ 17 กรกฎาคม 67 ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นพิเศษเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 พุทธศักราช วงเงิน 1.22 แสนล้านบาทที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอในวาระแรกเพื่อใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจากคนละ 10,000 บาทนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่ามีคนในรัฐบาลนี้อ้างว่าทำเหมือนประเทศสิงคโปร์ที่นายกคนใหม่ของสิงคโปร์เป็นคนประกาศแจกเองตนขอทำความเข้าใจใหม่ว่าการที่สิงคโปร์แจกนั้นเขาแจกจริงเพราะเขามีเงินงบประมาณเหลือพอที่จะให้แจกแต่ไทยเป็นการกู้มาแจกจึงเป็นคนละเวอร์ชั่นกันตนไม่เคยต่อต้านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลในทางตรงกันข้ามตนได้ทวงถามแทนประชาชนทุกครั้งว่าเงิน 10,000 บาทที่รัฐบาลประกาศที่จะแจกตั้งแต่ตอนหาเสียงจะได้เมื่อไหร่ และจะได้กี่โมงวันนี้ก็ยังทวมาถามรัฐบาลอีกครั้งถึงสัญญาที่ใช้หาเสียงของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยโดยทำหน้าที่เป็นกระจกเงาสะท้อนรัฐบาลรวมถึงผลที่ตามมาของโครงการนี้เพราะความล่าช้าของโครงการหรือความโหลยโท่ยของรัฐบาลที่บริหารราชการแผ่นดินเหมือนเด็กเล่นขายของเปรียบเป็นไม้หลักปักขี้เลนโอนไปเอ็นมาเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ตั้งแต่ที่มาของแหล่งเงินงบประมาณที่จะใช้ขนาดนายกออกมาโชว์พาวนำทีมแถลงเองว่าบอกว่าต่อไปนี้ชัดเจนแล้วต่อมาก็ยกเลิกสิ่งที่ตัวเองแถลงนายกรัฐมนตรีท่านนี้เชื่อถือได้กี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องเลื่อนทำโครงการไปเรื่อยๆเพราะงบประมาณยังล่องลอยอยู่ในอากาศตอนหาเสียงคงจำได้จากทันทีไม่มีกู้พอเป็นรัฐบาลไม่กี่วันออกลายเลื่อนทันทีมีแต่กู้ถึงขั้นออกพรบเงินกู้500,000 ล้านแต่สุดท้ายยกธงขาวเพราะจำนนด้วยข้อกฎหมายว่าทำไม่ได้เพราะที่รัฐบาลพยายามสร้างประเด็นว่าเศรษฐกิจกำลังวิกฤตเอาเข้าจริงประเทศ ไม่ได้วิกฤตถึงขั้นต้องกู้มาจากจึงเปลี่ยนมาเป็นจะใช้เงินธกส.แทนท่ามกลางเสียงเตือนว่าสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายเพราะเงินธกส.มีไว้ดูแลเกษตรกรเท่านั้นแต่จะเอามาจากแบบเหวี่ยงแหแบบ helicopter money ที่ตนอภิปรายไปคราวที่แล้วว่าทำไม่ได้มันสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายแต่รัฐบาลก็เสียงแข็งยืนยันว่าทำได้เสียเวลาไป3 เดือนเพราะความดื้อรั้นดันทุรังของรัฐบาลจนสุดท้ายรัฐบาลต้องโยนผ้าอีกรอบแสดงว่ายืนยันมาตลอดแค่ปากกล้าขาสั่นสร้างความหวังให้ประชาชนไปวันๆเท่านั้นเองนายจุรินทร์กล่าวต่อว่าเมื่อวานซืนก็มาใหม่อีกแล้วขอเปลี่ยนเป็นแหล่งเงินที่จะมาจาก2แหล่งคือ 1 จากงบปี 67 จำนวน 165,000 ล้านบาท 2 งบปี 68 จำนวน 185,000 ล้านบาท รวมเป็น 450,000 ล้านบาท โดยงบปี 67 แยกเป็น 2 ก้อนงบปี 68 ก็แยกเป็น 2 ก้อนรวมเป็น 4 ก้อนคืองบปี 67 จำนวน 165,000 ล้านบาทแยกเป็นงบกลางปี 122,000 ล้านบาทที่กำลังขอสภาอยู่ขณะนี้และกำลังพิจารณาอยู่ว่าได้หรือไม่ได้ส่วนอีกก้อนไปใช้คำว่าไปบริหารจัดการอีกจำนวน 43,000 ล้านบาทส่วนงบปี 68 แยกเป็น 2 ก้อนก้อนแรกงบกลางของงบปี 68 ที่กำลังพิจารณาอยู่ในชั้นกรรมาธิการของสภาวันนี้ยังไม่จบจำนวน 152,700 ล้านบาทและอีกก้อนหนึ่งรัฐบาลก็ใช้คำรู้ว่าเป็นงบเกิดจากการบริหารจัดการอีก 132,300 ล้านบาทซึ่งยังไม่รู้ว่าอยู่ไหนเลยแต่ความจริงคือถึงวันนี้เม็ดเงินจริงๆยังไม่มีสักบาทเดียวยังล่องลอยอยู่ในอากาศเพราะยังต้องรอขั้นตอนกระบวนการทั้ง 450,000 ล้านบาทหลายประเด็นจึงยังไม่นิ่งและนิ่งไม่ได้เพราะรัฐบาลบริหารแบบคิดไปทำไปและที่ร้ายที่สุดถ้าใครติดตามอย่างละเอียดจะพบว่าเป็นแบบสวนมาสวนกันไปของคนในรัฐบาลเดียวกันส่วนงบประมาณรายจ่ายกลางปีงบประมาณ 67 โดยเฉพาะงบฉุกเฉินที่ใช้ไปแค่ 3,000 กว่าล้านบาทเท่านั้นจากงบประมาณ 95,000 ล้านบาทเพื่อขยักการใช้เงินก้อนนี้ให้เหลือใช้เพื่อนำไปแจก 43,000 ล้านบาท และงบประมาณปี 68 จำนวน 132,300 ล้านบาทขอถามย้ำว่ารัฐบาลจะนำงบจำนวนนี้มาจากแหล่งใดจะใช้กลไกของกรรมาธิการเสียงข้างมากตัดจากงบต่างๆและใช้มติคณะรัฐมนตรีนำกลับไปใส่ในงบกลางใช่หรือไม่ส่วนร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพิ่มเติมปี 2567 ที่อภิปรายกันวันนี้ก็มีเนื้อหาเพียง 6 มาตราแต่ขอวงเงินสูงถึง 122,000 ล้านบาททั้งที่มีรายได้เพียง 10,000 ล้านบาทหากจะอนุมัติพรบฉบับนี้จะเท่ากับว่าเป็นการอนุมัติให้รัฐบาลกู้เงินชดเชยอีก 112,000 ล้านบาทเพื่อนำมาจากสนองนโยบายของรัฐบาลส่วนการใช้หนี้ทั้งต้นทั้งดอกปัดภาระให้เป็นเรื่องของอนาคตที่รัฐบาลหน้าและคนรุ่นต่อไปรับผิดชอบ นอกจากนี้ยังอ้างถึงรายจ่ายลงทุนที่กำหนดในร่างพรบฉบับนี้ที่มีการวิจารณ์กันมากเพราะงบฉบับนี้ระบุรายจ่าย 122,000 ล้านบาทว่ารายจ่ายประจำ20%หรือ 24,400 ล้านบาทเป็นรายจ่ายประจำแต่รายจ่ายการลงทุน80%หรือจำนวน 97,600 ล้านบาทถามว่าเหตุใดรัฐบาลถึงตีความว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจึงนับเป็นรายจ่ายเพื่อการลงทุนเพราะว่าโครงการนี้ไม่ใช่เงินลงทุนแต่เป็นเงินโอนเพื่อการใช้บริโภคการไปวินิจฉัยเองว่า 122,000 ล้านบาทเท่ากับเงินลงทุน80%นี่มันคาบลูกคาบดอกไปหรือไม่แล้วสุดท้ายอาจจะนำไปสู่ความเสี่ยงพรบการเงินการคลังมาตรา 21 ต่อไปผมเข้าใจว่ารัฐบาลพยายามใส่ฟองสบู่ให้เห็นว่าเงินที่ขอกู้วันนี้จริงๆเอาไปลงทุนเยอะไม่ได้เอาไปบริโภคอย่างเดียวแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจในการพัฒนาต่อไปแต่มันหนีความจริงไม่พ้นว่าที่นำไปแจกให้ไปบริโภคไม่เช่นนั้นจะกำหนดสินค้าทำไมนายจุรินทร์กล่าวสำหรับความคุ้มค่าที่รัฐบาลนี้ย้ำมาหลายครั้งว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะทำให้เศรษฐกิจโต 5% และทำให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ภายใน 6 เดือนแล้วจะทำให้ GDP ดิจิทัลวอลเล็ตโต 1.2 ถึง 1.8% แต่ตนมองสวนทางกันว่าโครงการนี้ได้ไม่คุ้มเสียซึ่งได้ไม่คุ้มเสียไม่แค่เพียงตัวเลขที่รัฐบาลบอกเท่านั้นแต่ยังมีค่าเสียโอกาสหากรัฐบาลนำเม็ดเงิน 500,000 ล้านบาทไปดำเนินการอย่างอื่นได้มากกว่านี้เช่นนำไปจากกลุ่มเปราะบางกลุ่มคนจนจะทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนทันทีและนำเงินก้อนที่เหลือไปลงทุนด้านอื่นเพื่อให้เกิดเศรษฐกิจที่ยั่งยืนมากกว่าเช่นลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสร้างคนในระบบเศรษฐกิจสร้างคนในระบบการศึกษารองรับการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ การกู้มาจ่ายใน 6 เดือนเหมือนโยนหินลงน้ำหนึ่งก้อนเกิดแรงกระเพื่อมครั้งเดียวก็หายไปแต่ที่จะเกิดตามมาก็คือพายุหมุนแต่เป็นพายุหมุนที่หมุนนำหนี้ก้อนโตมาให้คนไทยต้องชดใช้ไปอีกนานเท่านานเข้าทำนองประเทศเสียหายไม่ว่าขอให้ข้าได้หาเสียงที่พวกเราได้พูดกันอยู่ในสภานายจุรินทร์ยังกล่าวถึงเรื่องความไม่โปร่งใสว่าขอเตือนรัฐบาลให้ระวังอย่าให้แรงกู้ครั้งนี้เป็นแรงกู้ไร้อนาคตเพราะการทุจริตคอร์รัปชันเป็นอันขาดเพราะขณะนี้ยังมีคำถามจากประชาชนเช่นเหตุใดไม่แจกบุคคลตั้งแต่อายุ 13 ปีเป็นต้นไปพร้อมยังตั้งข้อสังเกตว่าการแจกผู้ที่อายุ 16 ปีทำให้อีก 2 ปีก็จะสามารถลงคะแนนได้หากแจกเด็กอายุ 13 ก็อาจจะเสียของจึงงอเห็นว่าเหตุผลนี้เป็นคำตอบจึงขอให้รัฐบาลได้รับทราบแผนที่มีการเปลี่ยนไปใช้แอปทางรัฐแต่ดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นทางรอดของคนจนและกลุ่มเปราะบางชั่วคราวเท่านั้นเป็นทางรอดของพรรคการเมืองแต่ไม่ใช่ทางรอดของประเทศ